สรุปข่าวเด่น อำเภอพุทไธสง ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง เข้าร่วมโครงการมอบนโยบายและสัมมนา ตามโครงการเร่งรัดการดำเนินงาน แก้ไขปัญหาสถานะบุคคล ให้แก่บุคคลที่อพยพเข้ามาอยู่ในราชอาณาจักรเป็นเวลานาน โดยมีนายอนุทิน ชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธาน ณ ศูนย์ประชุมวายุภักษ์ โรงแรมเซ็นทาราไลฟ์ ศูนย์ราชการ ในวันเดียวกันนี้เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง มอบหมายให้ นายวีรกุล ปักเคเจ ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยพิบัติอำเภอพุทไธสง ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที ภายใต้การอำนวยการของนายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง พลตำรวจเอกทัชพล ส่องแสง ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพุทไธสง มอบหมายให้ นายภูบดี จินะเสนา ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมกันจับกุมผู้ต้องหาเพศชาย อายุ สามสิบ ปี พร้อมของกลาง โดยกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่ง จึงนำตัวผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวน สภ.พุทไธสง เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป วันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางรัชนีวรรณ จันทร์วงศา นายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสง ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียง ในเขตพื้นที่ตำบลมะเฟืองและตำบลบ้านจาน จำนวน สิบห้า ราย ทั้งนี้ได้มอบถุงยังชีพและผ้าอ้อมผู้ใหญ่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพของผู้ป่วยติดเตียง วันที่ เจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นางรัชนีวรรณ จันทร์วงศา นายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสง ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียง ในเขตพื้นที่ตำบลบ้านแวงและตำบลหายโศก จำนวน สิบสอง ราย ทั้งนี้ได้มอบถุงยังชีพและผ้าอ้อมผู้ใหญ่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพของผู้ป่วยติดเตียง วันที่ แปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกา นางรัชนีวรรณ จันทร์วงศา นายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสง ลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจผู้ป่วยติดเตียงในเขตพื้นที่ตำบลพุทไธสงและตำบลบ้านเป้า จำนวน สิบเอ็ด ราย ทั้งนี้ได้มอบถุงยังชีพและผ้าอ้อมผู้ใหญ่ เพื่อเป็นการช่วยเหลือเบื้องต้นในการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการดำรงชีพของผู้ป่วยติดเตียง ในวันเดียวกันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง พร้อมด้วยปลัดอำเภอ เสมียนตราอำเภอ ร่วมฟังสวดพระอภิธรรมศพ คุณแม่น้อยเดือนไทยสงฆ์ มารดานายอลงกตเดือนไทยสงฆ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า ณ บ้านแฮด ตำบลบ้านเป้า อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง เป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีฌาปนกิจศพ คุณแม่น้อยเดือนไทยสงฆ์ มารดานายอลงกตเดือนไทยสงฆ์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านเป้า ณ เมรุวัดสุวรรณาราม ตำบลบ้านเป้า อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้านาฬิกาเก้านาที นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง พร้อมด้วย นางรัชนีวรรณ จันทร์วงศา นายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสง เป็นประธานในพิธีเวียนเทียน วันวิสาขบูชา พระเจ้าใหญ่วัดหงส์ ณ วัดหงส์บ้านศรีสะแรด ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกา นายศรีธรรม ราชแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์ภัยแล้ง ในพื้นที่บ้านสระแก้ว ตำบลบ้านเป้า อำเภอพุทไธสง โดยมีนายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง นายวีรกุล ปักเคเต ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง และนายภูบดี จินะเสนา ปลัดอำเภอฝ่ายความมั่นคง ร่วมรับการตรวจติดตาม วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง เป็นประธานในการเปิดการฝึกอบรม ตามโครงการอบรมให้ความรู้เชิงปฏิบัติการ คนพุทไธสงขับขี่ปลอดภัย ไร้อุบัติเหตุ อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการปลัดอำเภอ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการอบรม ได้รับความรู้และความเข้าใจในการใช้รถใช้ถนนอย่างถูกต้อง ปฏิบัติตามระเบียบและวินัยจราจร วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง เป็นประธานการประชุมคณะทำงานบริหารการจัดเก็บข้อมูลความจำเป็นพื้นฐาน จปฐ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระดับอำเภอ ณ ห้องประชุมอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นายคำเคลื่อนพนะชัย ปลัดจังหวัดบุรีรัมย์และคณะ ได้เดินทางมากำกับและติดตามผลการปฏิบัติราชการในหน้าที่ปลัดจังหวัด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ที่ว่าการอำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง นายวีรกุล ปักเคเต ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ปลัดอำเภอ เสมียนตราอำเภอ และบุคลากรที่ทำการปกครองอำเภอพุทไธสง ให้การต้อนรับและรับการตรวจติดตามผลการปฏิบัติราชการ วันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสี่นาฬิกา นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส ในพิธีฌาปนกิจศพ คุณแม่ทองเคลือบ ปิ่นสุวรรณ ณ เมรุวัดอัมพวัน บ้านหนองขาม ตำบลหายโศก อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง มอบหมายให้ นายวทัญญู วงแต้ ผู้ช่วยนายทะเบียน ร่วมกับศูนย์บริหารการทะเบียนภาค สาม สาขาจังหวัดบุรีรัมย์ ออกให้บริการทำบัตรประจำตัวประชาชน ผู้ป่วยติดเตียง ในพื้นที่อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบ และวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางรัชนีวรรณ จันทร์วงศา นายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสง พร้อมด้วยนายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง รองนายกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสง คณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอพุทไธสง ร่วมการประชุมเหล่ากาชาดจังหวัดภาค ห้า ครั้งที่ หนึ่ง ณ ห้องประชุมใหญ่ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ อำเภอเมืองชัยภูมิ จังหวัดชัยภูมิ โดยมีนายกฤษดาบุญราช ผู้ช่วยเลขาธิการสภากาชาดไทย และผู้อำนวยการสำนัก และผู้อำนวยการสำนักงานบริหารกิจการเหล่ากาชาด เป็นประธานเปิดการประชุมพร้อมบรรยายพิเศษ วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกา นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง ร่วมกล่าวต้อนรับ นายนวนิช พลเคน อธิบดีกรมหม่อนไหม และร่วมเป็นเกียรติในพิธีเปิดงานการแข่งขันสาวไหมพันธุ์ไทยพื้นบ้านระดับเขต ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศูนย์โอท็อปบ้านน้อยหัวสะพาน ตำบลบ้านยาง อำเภอพุทไธสง จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการพิจารณาและให้ความเห็นเกี่ยวกับโครงการขุดลอกแม่น้ำจังหวัดบุรีรัมย์ โดยมีนายเกรียงศักดิ์สมจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานในการประชุม ณ ห้องประชุมสำนักงานที่ดินจังหวัดบุรีรัมย์ ในวันเดียวกันนี้เวลา สิบสามนาฬิกา นายเสกสรร จันทร์วงศา นายอำเภอพุทไธสง มอบหมายให้ นายวีรกุล ปักเคเต ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระครูปทุมสราภรณ์ รักษาการเจ้าคณะอำเภอพุทไธสง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ ในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ วันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกา นายเสกสรร จันทร์วงศา ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานอำเภอพุทไธสง พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ร่วมกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ ปรับปรุงภูมิทัศน์รอบที่ว่าการอำเภอพุทไธสง เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สาม มิถุนายน สองห้าหกแปด อำเภอพุทไธสงขอจบการนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนพี่น้องชาวอำเภอพุทไธสงที่ได้ให้ความร่วมมือขับเคลื่อนการดำเนินงาน จนสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี อำเภอพุทไธสงขอขอบคุณมา ณ โอกาสนี้
เวลานี้คนเรานี้จิตใจไม่สงบไม่สบายนะญาติโยมทั้งหลายมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อน เพราะไม่ดูแลตนเองไปหวังความรักความศรัทธาจากผู้อื่นเสียโดยส่วนมาก ถ้าคนรักตนเองต้องมองมาที่ตนเองอย่าไปเพ่งโทษคนอื่นเขา อย่าไปเพ่งโทษคนนั้นคนนี้ให้มองมาที่ใจตัวเองวาจาตัวเองกายตัวเองว่าเราดีบ้างหรือยังพร้อมหรือยัง เราได้ปฏิบัติตัวเองถูกต้องตามครรลองคองธรรมหรือยังแต่คนในโลกทุกวันนี้มักจะบกพร่องทางทาน ทางศีลสมาธิปัญญานั่นแหละคนทำลายตนเองเราจะเห็นดาดดื่นไม่ต้องไปมองไกลออกจากบ้านจากเรือนไปที่ไหนก็เห็นแต่คนทำลายตนเองนั้นพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าอย่างนี้ญาติโยมทั้งหลายให้แผ่เมตตาให้ตนเองอหังสุขิโตโหมิ ขอให้เราข้าพเจ้ามีความสุขและยังแผ่เมตตาให้แก่สรรพสัตว์ทั้งหลายมาสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอย่าได้มีเวรอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันให้ได้มีความสุขท่วนกันฉะนั้นหลักธรรมที่บอกว่า รักตนก็คือรักที่จะปฏิบัติคุณงามความดี ไม่ได้หมายความว่าเห็นแก่ตัว เอาอะไรมาเป็นของตัวเสียหมด เพราะในธรรมท่านก็สอนอยู่แล้วว่าอนัตตาไม่ใช่ตัวตน ตัวตนจริงๆคือดวงจิตไม่ใช่ร่างกาย ฉะนั้นเราทั้งหลายถ้ารักตนเองก็จงรักษาตนเอง รักษากายวาจาใจด้วยศีล ด้วยสมาธิ ด้วยปัญญา